กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมชูวิทย์ พิทักษ์พรพัลลภ อุบลราชธานีเขต 7 พรรคเพื่อไทย ต่อกรณี วัวป่วยเป็นโรคลัมปีสกิน ท่านประธานครับวันนี้อาชีพเกษตรกร ของพี่น้องประชาชน ที่ ทำการดำรงชีพอยู่ในขณะนี้ นะครับทำนาก็ขาดทุน ปลูกยางพาราก็ขาดทุนปลูกมันก็ขาดทุน เกษตรกรตอนนี้นะครับที่ยังพอ ดำรงชีพอยู่ได้ก็คือการเลี้ยงปศุสัตว์ ก็คือการเลี้ยงโคกระบือแพะแกะสุกร ซึ่งเป็น โอกาสของประเทศไทยที่สามารถส่งออกไปขายต่างประเทศ ในช่วงบ้านเมืองเป็นโควิดนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับท่านประธานครับ วันนี้ โคกระบือซึ่งเป็นสมบัติ ชิ้นสำคัญของพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นสมบัติที่อยู่คู่กับเขามานาน ได้ล้มป่วย ด้วยโรคลัมปีสกิน ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นมาคู่กับโควิด -19 ท่านประธานครับ การช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นเนี่ยผมอยากจะฝาก และเป็นประสบการณ์โดยตรง ของผมที่ทำการปศุสัตว์ เลี้ยงโคกระบือในขณะนี้ก็ไม่มากครับประมาณสัก1,000 ตัว นะครับก็อันดับแรก เมื่อพบ โคป่วยนะครับ โคที่ป่วยเป็นโรคลัมปีสกินเนี่ย เราต้องแยกโคออกจากคอก แล้วก็ดำเนินการซึ่งมีอยู่ตามบ้านเราก็คือ ฟ้าทลายโจรครับวัวเด็กเนี่ยให้กินสัก4 เม็ด วัวรุ่นรุ่นให้กิน6 เม็ด วัวอายุมากเนี่ยให้กิน8 เม็ดต่อวัน นะครับถ้ากรมปศุสัตว์มีซิลิเนียม ก็นำซิลิเนียมนะครับไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ มีวัวป่วยนะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องพ่นคอกทุกวัน นะครับเพราะ ในขณะนี้พี่น้องทำมะม่วงกวนครับก็เอามะม่วงเนี่ยไปให้วัวกิน เม็ดของมะม่วงก็เหลืออยู่แมงวันก็มาตอมก็เกิดแมงวันขึ้นมาใหม่ แล้วโรคนี้ครับถามผู้ที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่าวิ่งเร็ว600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจึงทำให้โรคระบาดไปทั่วประเทศในขณะนี้นะครับ เมื่อวัวป่วยแยกออกแล้วนะครับ วัวที่ยังไม่ป่วยเนี่ยต้องฝากท่านรัฐมนตรีนะครับว่า วันนี้นี่กรมปศุสัตว์บอกว่าวัวที่ป่วยคอกที่ป่วยนี่ห้ามฉีดวัคซีนเนี่ยผมต้องเรียนท่านครับว่าวัวที่ป่วยแยกออกแล้วนี่วัวที่ไม่ป่วยต้องฉีดวัคซีนครับ พอฉีดวัคซีนนี่ใน100 ตัวอาจจะกลับมาเนี่ยเป็นสักตัว2 ตัวเนี่ยเราก็รักษาตามอาการมันก็จะหายวันนี้ท่านบอกว่าคอกไหนมีวัวป่วยห้ามฉีดวัคซีนวันนี้วัคซีนที่ซื้อมาเนี่ยไม่ได้ใช้เลยครับเพราะวันนี้ก็เหมือนโควิด ใครป่วยก็แยกออกไปไว้โรงพยาบาล คนที่ไม่ป่วยก็ต้องฉีดวัคซีนป้องกันนะครับ วันนี้วัคซีนที่ท่านนำมาเนี่ยถ้าบอกว่าคอกที่ป่วยและไม่ได้ฉีดเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ใช้นะครับก็อยากจะฝากว่าวัวตัวไหนที่มันป่วย เราก็รักษาตามอาการนะครับวัวตัวไหนที่ป่วยก็รักษาไปวัวไม่ป่วยก็ฉีดวัคซีนนะครับ ซึ่งการฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะทำให้วัวไม่ป่วยแล้วก็ไม่ขยายนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ผมอยากจะให้ท่านนะครับ ได้ประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องประชาชนครับว่า วันนี้ ใครที่เป็นเกษตรกร ใครที่ทำนาต้องไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรทำนาเพื่อจะรับส่วนต่างรายได้ ใครที่ปลูกมันต้องไปขึ้นทะเบียนปลูกมันใครที่ปลูกยางพาราต้องไปขึ้นทะเบียนปลูกยางพาราวันนี้เกษตรกรที่เลี้ยงปศุสัตว์เนี่ย ต้องไปขึ้นทะเบียนเลี้ยงปศุสัตว์ถ้าใครไม่ได้ขึ้นทะเบียนรอบนี้ ท่านต้องขยายเวลาให้ขึ้นทะเบียนใหม่เราจะได้รู้เลยครับว่ามีเกษตรกรที่เลี้ยงปศุสัตว์กี่ราย เสร็จแล้วเมื่อเลี้ยงปศุสัตว์กี่รายเนี่ย ต้องลดขั้นตอนครับวันนี้ไปที่ปศุสัตว์อำเภอเนี่ยบางอำเภอยังไม่เข้าใจเลยว่าหมดเวลาแล้วกลับเถอะวัวตายแล้วไม่รับแจ้ง วันนี้ฝากถึงพี่น้องประชาชนครับว่า ใครที่เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงปศุสัตว์ ท่านต้องมาขึ้นทะเบียนที่ปศุสัตว์อำเภอทุกอำเภอนำบัตรประชาชนทะเบียนบ้านมาแล้วขึ้นทะเบียน มีวัวกี่ตัวก็แจ้งไป วันหลังกลับบ้านไปวัวตายก็มาแจ้งใหม่ว่าวัว5ตัวที่ผมแจ้งเนี่ยมันตายไป1ตัวมันป่วยไป2ตัวเนี่ยเพื่อจะให้พระท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้เยียวยาการรักษาพยาบาลเบื้องต้น เยียวยาโคที่เสียชีวิตไปนะครับเพราะอะไรครับวันนี้ เกษตรกรนี่ไม่อยากให้โคตัวเองตายนะครับ พยายามรักษาจนสุดวิสัยวัวตายก็อยากจะได้ค่าเยียวยาซึ่งค่าเยียวยาเนี่ยผมก็เคยขอท่านครับว่า ในอดีตนี่ราคาวัวมันถูกวันนี้ราคาวัวมันแพงก็ขอท่านว่าจาก 6,000 เป็น 12,000 ได้ไหมจาก 12,000 นี่เป็น 24,000 ได้ไหมจาก 18,000 เป็น 36,000 แล้ววัวตายนี่จาก 20,000 นี่ให้เป็น 40,000 ได้ไหมนะครับก็ท่านก็รับปากว่าจะช่วยผลักดันให้เกิดนะครับและนอกจากนั้นสุดท้ายนี่ครับต้องขอบคุณปศุสัตว์โดยเฉพาะเอาอย่างจังหวัดอุบลราชธานีนี่ท่านปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอก็ออกไปช่วยเหลือพี่น้องแต่ว่า คนของท่านน้อยมากครับ จังหวัดอุบลมีวัวทั้งหมดนี่400,000 ตัวครับ 400,000 ตัวเนี่ยแยกแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอนะครับในขณะนี้นี่มีวัวป่วยอยู่ประมาณ10,000 กว่าตัวเสียชีวิตไปแล้ว300 กว่าตัวแต่จำนวนอาสาปศุสัตว์นี่มีน้อยครับวันนี้นี่ไฟจะไหม้บ้านเนี่ยท่านอย่าได้ห้ามนะครับว่าต้องเป็น รปภ.ต้องมีน้ำสะอาดมาลดเพื่อให้ไฟดับเนี่ยน้ำอะไรก็ได้ที่ใครจะช่วยให้ไฟดับเร็วๆเอาวัคซีนมาจากไหนเอายามาจากไหนใครช่วยได้ใครฉีดยาได้ต้องช่วยกัน วันนี้ต้องผลักดันเอาอาสาปศุสัตว์ 70,000 ตำบลต้องมีอีก 70,000 คนนะครับสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพให้เขานะครับจึงกราบเรียนถึง ท่านประธานถึงท่านรัฐมนตรีครับที่ เอาใจใส่ นะครับดูแลพี่น้องประชาชน ที่เดือดร้อนในขณะนี้นะครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ